สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามารู้จักกับหมู่บ้านสุขนิรันดร์ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านรีโนเวทค่ะ เราจะเข้าทางอนามัยแหลมชั่นนะคะ มาทางนี้เลย ตามทางเลยค่ะ นี่พอมาถึงซอยเลี้ยวขวาค่ะ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขับตรงไปอันนี้ก็จะเป็นบริเวณของหมู่บ้านและบริเวณใกล้เคียงนะคะของบ้านสุขนิรันดร์หลังนี้ค่ะ อ่า ใกล้ถึงแล้วค่ะ นี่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 หลังนี้เลยค่ะ บ้านทำเสร็จก็จะอยู่ขวามือ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในบ้านกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจอดรถค่ะ เข้าไปมีน้ำบ่ออยู่ด้านขวามือด้วยนะคะ มีก๊อกน้ำให้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะคะ อ่า เราเข้าไปในบ้านกันเลยค่ะ พอเปิดประตูเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องโถงนะคะ ซึ่งสามารถเปิดหน้าต่างตรงประตูตรงฝั่งด้านขวามือตรงนี้ได้ทุกบานนะคะ รับรองเลยค่ะว่าบ้านหลังนี้ลมโกรกเย็นสบายแน่นอนค่ะ อันนี้เข้ามาด้านบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องนอนนะคะ สองห้องนอน ห้องนอนทุกห้องนะคะ เราจะมีหน้าต่างให้ทุกห้องค่ะ รับรองเลยค่ะว่าห้องไม่อับแน่นอน นี่โล่งโปร่งสบายนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนอนที่สองตรงนี้จะมีหน้าต่างให้สองบานนะคะ นี่ห้องนี้ลมดีแน่นอนค่ะ นี่พอออกไปก็จะเป็นบริเวณของครัวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าห้องน้ำนะคะ นี่หน้าต่าง หน้าต่างคือแบบบอกเลยว่าดีมาก ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ เราจะมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำบอกเลยว่าทุกอย่างใหม่หมดเลยค่ะ นี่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  โหเป็นกระจกนะคะ หลังกระจกนี้สามารถเก็บของได้นะคะ เป็นสบู่ ยาสีฟันที่เราซื้อเกินเกินมาเราก็เก็บไว้ในตู้นี้ได้เลย อ่า อันนี้เป็นฝักบัวค่ะ นี่ดูสิคะ ดูสิคะ กระเบื้องลายสวยมากค่ะ นี่ไม่มีรับรองว่าไม่มีกลิ่นอับแน่นอนนะคะ เรามีช่องหน้าต่างสำหรับระบายกลิ่นออกไปได้ด้วย นี่ตรงนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะ เป็นครัว ครัวของเรานะคะ เหมือนเป็นฟีลแบบโล่งโปร่งสบายไม่อึดอัดนะคะ อันนี้เป็นฝ้าค่ะ นี่ออกแบบให้ดูอบอุ่น เหมือนอยู่คาเฟ่เลย ตรงนี้จะเป็นจุดเด่นบอกเลยค่ะว่าไม่อับเพราะเรามีช่องแสงสามารถระบายกลิ่นนะคะ เวลาทำอาหารแล้วก็มีลมเข้า เพื่อที่จะให้เรารู้สึกถึงความโล่งโปร่งสบายนะคะ อันนี้เป็นครัวค่ะ นี่ซิงค์ล้างจานของเรานะคะ แล้วก็เตาแก๊ส ซึ่งเรามีแถมเครื่องดูดควันให้ด้วยนะคะ แต่ยังไม่ได้ติดตั้งนะคะ เห็นไหมคะว่ากว้างมากๆเลยค่ะ เป็นทั้งลานซักผ้าก็ได้ ลานซักล้างก็ได้ วางโต๊ะกินข้าวด้านขวามือตรงนี้ก็ได้ นี่ประตูก็สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นฟีลลิ่งของเดินออกนอกบ้านค่ะ เป็นเดินจากด้านหลังไปสู่หน้าบ้านนะคะ ผ่านห้องนอนสองห้องนอนด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็เป็นห้องโถง นี่ คือบอกเลยค่ะ ซื้อบ้านหลังนี้นะคะ เหมือนได้บ้านใหม่เลยค่ะ เพราะเราทำใหม่ทั้งหมดเลย ตรงนี้เป็นลานปิ้งย่างก็ได้นะคะ นี่ สวยมากๆเลยค่ะ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หก สาม หก ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แอนค่ะ